เมนหลักอยู่ที่ป้าแตน เมนหลักอยู่ที่ป้าแตน FC จริงๆก็คืออยู่ตรงนั้นแหละก็คือถ้าใคร ที่ติดตามลุงพลป้าแตนน่ะก็จะกดที่ป้าแตนก่อน แล้วค่อยมากดติดตามพวกช่องเล็กๆน้อยๆอย่างช่องพวกผมพวกอะไรเงี้ย เอา อะไรใครทำมันได้เลย ให้มันมาวุ่นวาย ด่าป้า โอ้ อย่าไปสนใจมันเห็นไหมนะทนายรัชพลจัดไปขนาดนั้นมันยังไม่สำนึกเลย นะ ทนายรัชพลด่ามันขนาดนั้นยังไม่สำนึกเลย คนแม่งหน้าด้านนะ <laughs> คือ เอาง่ายๆนะอย่างผมเนี่ย ถ้าใครโดนด่านี่ก็ถือว่า ต้องพิจารณาตัวเองนะ อย่างทนายรัชพลอย่างเงี้ย ถ้าใครโดนทนายรัชพลด่านี่มันถึงขนาดที่ว่า มึงต้องบวชล้างซวยเลยไหมอ่ะ ใช่ไหม แม่งถือว่าซวยมากเลยนะ ก็เป็นคนที่ คนที่เก็บไว้ต่างหากคนที่เก็บไว้ตลอดเลยนะ แกยังเป็นคนที่เก็บไว้ตลอดเลยนะเพราะว่านี่ โอ้ด่าอียาน2 วันติดน่ะ แล้วด่าไม่ใช่ด่าธรรมดาเลยนะ โอ้ ด่าแบบสาดเสียเทเสียเลยนะ ด่าแบบสาดเสียเทเสียเลยนะ ชม ยานบ้างก็ได้นะยานอาจจะเจ็บก็ได้ด่าเขาอาจจะเออว่ะพี่มาลี เป็นไปได้นะ ป้าอิสระไปทืบหน้ามันที่ฝรั่งเศส ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะปีหนึ่ง2 ปีแล้วนะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเพราะค่อยไม่ค่อยเบรกรถนะ ค่อยไม่ค่อยเหยียบไม่ค่อยเหยียบเบรก สังเกตได้นะถ้าคนขับรถขับนิ่มๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเบรกไม่ค่อยเบรกรถพูดของพ่อใหญ่ซานได้ไหมเมื่อวานที่เขาเข้าไปเม้นในช่อง ทนายรัชพลน่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวรู้รอเลย ฮะ เดี๋ยวรู้รอเลยคืออะไรอ่ะ มีใครพอจะเดาได้ไหม มีใครพอจะเดาได้ไหม ยังมีค่าอยู่ไหมคำพูดพ่อใหญ่ซานยังมีค่าอยู่ไหม นะ เอ้า ทักทายจ้าฮัลโหลคิตตี้ เอาคุยกันแต่อ๋อยังไม่จบกับหน่อไม้เว้ยเปลี่ยนเรื่องได้แล้วเปลี่ยนเรื่องได้แล้วหน่อไม้ค่อยกินเองเออ ทนายใหม่ อ๋อ ทนายใหม่เดี๋ยวรู้เหรอตาบอกรอเลยหมายความว่าเรื่องทนายใหม่ เดี๋ยวก็รู้อ๋อ โอนเงินเข้าบัญชีวัดน้ำอูนแล้วจะส่งสลิปการโอนที่ไหนอ๋อไม่เป็นไรครับ แม่อุ้ยตันหยงก็สาธุนะครับสาธุขอให้แม่อุ้ยตันหยง มีความสุขมากๆนะอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะแม่อุ้ยตันหยงนี้เพิ่นก็ <coughs> เพิ่นก็ร่วมบุญตลอดนะร่วมบุญตลอดนะวัดน้ำอูนปีนี้ก็ทำกฐิน สร้างหอพระนะสร้างหอ ภาษาเหนือเรียกโฮงนะ โฮงหลวงปู่โฮงหลวงปู่นะหรือว่าหอพระ ภาษาภาคกลางเขาเรียกหอนะแต่ที่ทางเหนือเขาเรียกโฮง โรง หรือว่าโรงหรือว่าโฮงอะไรเงี้ย วันก่อนแกเข้าไปเม้นที่ช่องพัฒนมนว่าบอกว่าลุงไม่ได้ทำ ก็ไม่มีใครเชื่อเอ้าก็เจ้าพูดไม่รู้เรื่องอ่ะใครก็จะไปเชื่อเจ้าล่ะ มันไม่ได้พูดอยู่ในศาลน่ะ ต้องดูว่าทนายพูดถึงอะไรก็ ใครอยากกินอวด ตาชาญพูดหมายความว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นทนายอ๋อ ก็นึกว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าคดีมันจะเป็นยังไงโอ้ยเราอุตส่าห์คิดไปทางโน้นเลย เดี๋ยวรู้ รอเลย <laughs> บางทีก็งงนะอะไรวะ เนี่ยบางทีนะบางทีเรา ถ้าไอ้คนไอ้ YouTube กำลังพูดอยู่เนี่ย เวลาเม้นมาอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ได้นั่นอ่ะมันต้องมีต้นสายปลายเหตุนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างถ้าคุยกันไปคุยกันมาแล้วเขียนว่าอร่อยมากเนี่ยบางทีงงเลยนะ แต่ว่าบอกว่าหน่อไม้อร่อยมาก หน่อไม้พ่อใหญ่นิ่มอร่อยมากอย่างนี้เราจะเข้าใจเลยอย่างเงี้ยนะพี่ๆนะเวลาพี่ๆเม้นอะไรนะพี่ๆ เอาขอต้นสายปลายเหตุนิดนึงว่าคืออะไร อย่างถ้าตาชาญไลฟ์เม้นเมื่อวานอย่างเงี้ยบอกว่าทนายใหม่เดี๋ยวรู้รอเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตาชาญไม่รู้หรอกครับเชื่อผมดิ ป้าไม่บอกหรอก ป้าไม่บอกหรอกเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวตาเอาไปบอกอีแม่หมด <laughs> เดี๋ยวตาไปบอกอีแม่หมด เออ เออป้าไม่บอกตาหรอก อีตาคนนี้เชื่อไม่ได้ ตอนนี้เข้าไปเม้นทุกช่อง เป็นพ่อที่ใช้ไม่ได้ ก็ไม่น่านับถือ โอ้ นะอันนี้ป้ายุพันธ์นะป้ายุพันธ์เม้นนะ สงสัยเหมือนกันว่าคืออะไร เออ นะ ใช่ไหมพี่แป้นค่อยก็สงสัยเด้ อ้าวตกลงเขาจะพูดเรื่องอะไรวะ เออแล้วมันต่อเนื่องกับไอ้ ลูกเขยเก่าเขาด้วยไง เออ มันต่อเนื่องกับลูกเขยเก่าเขาด้วย อืม <coughs> ค่อยให้เกียรติป้านะถึงไม่ด่า หรือวิจารณ์ตา ไม่งั้นมึงเอ้ย
แต่งหน้าลุค
<laughs> ด่าคนแก่เอาบุญแล้ว โอนไปร่วมทำบุญแล้วจะส่งสลิปไปที่ไหน เอาส่งมาที่ผมก็ได้ครับ ส่งมาที่ผมก็ได้นะครับ แม่อุ้ยตันหยงไลน์เรามีกันอยู่ไม่ใช่เหรอ มีไหมเรามีไลน์กันอยู่ไม่ใช่เหรอ แม่อุ้ยตันหยงส่งมาได้ครับ ส่งมาได้สาธุนะครับแต่ว่าก็ปกติก็ถ้ามันของมันเข้าที่วัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะรอวันที่ถวายใกล้ๆถวายกฐินเนี่ย ผมก็จะให้เขาไปอัพทีหนึ่งนะฮะเพราะมันเป็นไอเกี่ยวกับวัด มันไม่เกี่ยวกับเราไงมันเกี่ยวกับวัดเราไม่ต้องไปทำอะไร ป้าไม่บอกหรอกหลอกตาหรอกตารู้ไอ้ไหลรู้ไอ้ไหลรู้หรอก <laughs> เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ตารู้ไอ้ไหลรู้ไอ้ไหลรู้ก็โลกรู้ว่าเออ ตาช่องปลอมไหมไม่มีหรอก จะไปปลอมได้ไงอ่ะพี่ชม ชมมีป้าสวย ไม่เค